สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เพิ่งอัดจบเนาะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะที่เป็น Everyday Jewelry Jewelry นะก็ไปดูกันได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะก็วันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เอาของที่ F ไปญี่ปุ่นมารอบล่าสุดเออแล้ว F ได้กลับมาเอามาโชว์กันเออเป็นเหมือนแบบ Japan Haul เบาๆแต่ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยแกะใช้หมดแล้วนะ ไม่ใช่ unboxing แต่อย่างใดนะคะก็จะเอามาให้ดูกันว่าเอฟได้อะไรมาบ้างแล้วมาแชร์แล้วกันเนอะว่าแต่ละชิ้นที่ได้มาเนี่ยที่บอกว่าราคาดีที่แบบว่าเอฟภูมิใจแบบที่ซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้มาจากไหนบ้างแล้วก็แนะนำสถานที่เออว่าแบบเออควรไปแบบว่าที่ไหนบ้างอย่ามองข้ามอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างแรกที่ได้มาเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็จริงๆทำคลิป unboxing ตั้งแต่ตอนที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วเนาะนั่นก็คือ นี่เป็นน้องโอ๊ยเหมือนอะไรเข้าตาแป๊บนึงนะ ขนตาน่าจะเข้าตาแหละเอาจริง ต่อขนตาหนาขนาดนี้แม่ นะอันแรกที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะคะในทริปนี้ก็เป็นน้อง goyardplumet นะคะก็ ถ้าใครได้ฟัง story ก็คือเอฟจะบอกแหละเออว่าอันเนี้ยเป็นอันที่จริงๆอ่ะไปไม่ได้ตามหาอันนี้เลยทุกคนตามหาอีกอันนึงที่มันเป็นเหมือนแบบเอ่อ wallet on chain ของเขานะคะที่มันชื่อว่าอะไร Verine อะไร wallet สักอย่างนี่แหละ Continental wallet อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็น wallet แล้วก็มีสายหนังเนาะเออเป็นเหมือน wallet on chain ทรงเป็น wallet on chain เลยนะคะก็ไม่ได้เออคือไปอ่ะไปแล้วเจอนะแต่เจอสีส้มไงซึ่งแบบเอฟเป็นคนไม่อินสีส้มทุกคนเออก็เลยแบบพยายามกลับไปกลับไปหลายรอบมากประมาณ สามสี่ รอบก็ไม่ได้สักทีจนมาเจอรุ่นนี้นะคะวันนั้นเห็นว่าเขามีหลายสีหน่อยเออแต่ว่าไม่ได้มีสีแปลกๆอ่ะแบบสีน้ำเงินสีเขียวที่แบบใจอยากได้จริงๆก็ไม่มีนะคะก็เลยได้เป็นตัวนี้มาก็รู้สึกว่าโอเคนะคะก็ในขณะเดียวกันก็ได้ตัวนี้มาอีกนี่จากร้านเดียวกันจากช็อปเดียวกันวันเดียวกัน เอส เอ เขาน่ารักไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเธอมีอันนี้อีกไหมอะไรเงี้ยใช่ เอส เอ น่ารักทำให้แบบว่าเพิ่มยอดได้นะคะฝากแบรนด์ทุกแบรนด์ฟังไว้ด้วย <laughs> เทรนด์ เอส เอ ให้มัน friendly นิดนึง นะได้อันนี้มาอีกนะคะเป็นตัวเอ่อ card holder ของเขานะคะเป็นสีเหลืองเออซื้อเพราะมันเป็นสีเหลืองด้วยแล้วก็มันเป็น card holder ทรงที่เอฟชอบใช้ก็คือรวมบัตรทุกอย่างไว้ในช่องเดียวอย่างเงี้ยซึ่งมันใส่ได้เยอะทุกคนใส่ได้เป็นสิบใบอ่ะอืมนะอันนี้ก็คือใส่อยู่มันสิบกว่าใบนะคะแล้วก็มีช่องด้านบนกับช่องด้านหน้าแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่าช่องด้านหลังไม่มีนะอันนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีเนาะสำหรับข้อดีข้อเสียทั้งสองชิ้นนี้เลยนะคะก็ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าการไปตามล่า goyard ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอื จริงๆถามว่าเอฟแนะนำที่ไหนถ้าประสบการณ์จากตัวเองนะเออคนบางคนอาจจะเจอไม่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ประสบการณ์ตัวเองเอฟรู้สึกว่าถ้าจะไปตามหา goyard เนี่ยให้ไปที่ osaka เออนะหลังจากนี้ก็คือ osaka ก็คือไม่มีของมากไปอีก <laughs> พอทุกคนก็คือจะไปตามที่ osaka เพราะว่าอะไรเพราะว่าในโซน osaka มีช็อปอยู่ถึงสามช็อปด้วยกันทุกคนมีหนึ่งคือที่นัมบะซึ่งเป็นที่ที่เอฟได้สองชิ้นนี้มาสองคือที่อุเมดะนะคะแล้วก็เหมือนจะมีที่เกียวโตอีกมั้งเออนะมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราไป osaka ถ้าเราพลาดช็อปหนึ่งเราสามารถไปอีกช็อปหนึ่งได้ง่ายเออแล้วหลายๆท่านก็ไป osaka ก็จะไปเกียวโตอยู่แล้วก็สามารถแวะไปดูได้อีกอะไรเงี้ยเออคือมันมีโอกาสในการจะเจอของที่เราอยากได้เนี่ยมากขึ้นนะคะเพราะว่าแน่นอนว่า goyard มันไม่ได้แบบมีแบบโอ้ทุกสีให้เลือกสรรยูจะเลือกสีอะไรล่ะฉันมีทั้งหมดเลยเจ็ดสีมณีแสงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันต้องแบบดวงอ่ะ <laughs> มันต้องดวงนะฉะนั้นไปในเมืองที่ถามว่าเราแบบว่าแวะไปได้บ่อยๆอ่ะเออน่าจะดีกว่านะคะก็อย่างที่เอฟบอกเอฟแวะกลับไปที่ช็อปนัมบะเนี่ยประมาณสี่รอบใช่ <laughs> ไปห้าวันก็คือแวะเลยสี่รอบค่ะแม่ <laughs> ใช่ ยังไม่รวมวันที่แบบไปที่ช็อปอุเมดะด้วยก็คือจะมีวันหนึ่งที่ไปสองสาขาแล้วอีกวันหนึ่งก็อีกวันที่เหลือเนี่ยก็คือไปสาขาเดียวก็คือนัมบะเนี่ยอีกสามวันรวดนะคะก็นะก็เลย trick เนี่ยถามว่ามัน trick ไหมมันคือเหมือนต้องทำบุญไปก่อนนะ <laughs> ใช่ เหมือนต้องทำบุญไปก่อนแล้วก็อาศัยว่าแบบไปไปที่ช็อปบ่อยๆเออหรือวันหนึ่งจะไปสองรอบก็ได้นะเผื่อแบบว่าของเข้าช่วงแบบว่าบ่ายสอง <laughs> พอดีอะไรอย่างเงี้ยเออไปเช้าทีไปเย็นทีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้นะคะแต่เอฟอะไปแค่วันละครั้งแล้วก็ไปในเวลาที่แตกต่างกันนะบางวันเอฟไปเช้าบางวันเอฟไปเย็นอะไรอย่างเงี้ยเออคืออาศัยว่าแบบดวงอะ <laughs> แล้วรอบนี้ไม่ได้ไปทัวร์ไงก็เลยรู้สึกว่าแบบเออสามารถ manage เวลาที่เราอยากแวะไปได้มากกว่านะคะก็ถ้าถามว่าเป็น trick เนี่ยก็คงเป็น trick ประมาณนี้แหละทุกคนคือง่ายๆเลยแวะไปบ่อยๆ แล้วไปในเมืองที่แบบว่าเขามีเยอะหน่อยเออเพราะว่าถ้าที่โตเกียวเนี่ยมันเหมือนที่ชินจูกุหรือชิบูย่านะชินจูกุมั้งรู้สึกเออมันจะมีที่ชินจูกุกับถ้าเกิดเอฟพูดผิดก็แก้ได้เออมันจะมีที่ชินจูกุกับกินซ่านะคะถ้าที่โตเกียวนะรอบที่รอบปลายปีที่แล้วเนี่ยเอฟไปก็คือเอฟพลาดที่ชินจูกุแล้วเอฟก็ขี้เกียจนั่งรถไฟไปกินซ่าแล้วไงเพราะมันไกลนะมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าแนะนำเนี่ย osaka รู้สึกว่าช็อปอุเมดะกับช็อปนัมบะมันใกล้กันอะสองสามสถานีก็นั่งไปได้แล้วอะไรเงี้ยคือแบบง่ายกว่าเยอะนะคะก็เป็นอันที่สองชิ้นแรกที่ได้มาจากที่ญี่ปุ่นรอบล่าสุดอันนี้ก็จริงๆมันเหมือนเป็น birthday bag อะเออเพราะว่าไปช่วงใกล้ๆวันเกิดถึงแม้จะไปไม่ตรงวันเกิดก็เถอะนะก็มโนว่าเป็นแบบ birthday bag <laughs> นะอันนี้นะคะก็เป็นสองชิ้นแรกที่ได้มาก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนะเพราะว่าทั้งตัวนี้และตัวนี้เอฟมีแง่มุมหลายๆแง่มุมที่อยากแชร์เหมือนกันเออเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะวางไว้ก่อนจึ๊บ อ่ะ นะ เป็นสองชิ้นแรกที่ได้มา อ้าวเมื่อกี้ยังตั้งได้อยู่เลยหนูเอ้ย อ่ะได้แล้วอ่ะตั้งไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้ชิ้นที่สองที่ได้มาก็เป็นอันไหนดีนะเป็นอันนี้เลยแล้วกันเป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นการประสบความสำเร็จของการช้อปปิ้งมากๆ ใช่นั่นคือเป็นต่างหู viviennewestwood ทุกคนนี่เดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นให้นะเพราะว่าอันนี้มันจะแบบ macro ไปไม่ถึงเนาะเออก็เป็นต่างหู viviennewestwood สี rose gold นะคะแล้วก็มีคริสตัลนี่มีคริสตัลแบบนี้เป็น rose gold วิ่ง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 นะซึ่ง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ อ่าก็จะไม่ได้มีอะไรซึ่งอันนี้ถามว่ามันน่าสนใจตรงไหนเพราะว่าอันเนี้ยเอฟได้จากดองกิจริงอืมได้จากดองกิแล้วถ้าเกิดใครตามต่างหู viviennewestwood อยู่เนี่ยจะรู้ว่าต่อให้ตอนเนี้ยต่อให้ร้านหิ้วที่แบบขายถูกแล้วนะก็อยู่ประมาณแบบ ห้าพัน อ่ะ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ถูกสุดเท่าที่เคยเจอเท่าที่เอฟเคย survey เจอมานะคะแต่อันเนี้ยทุกคนเอฟได้มาในราคาหมื่นเยน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนเออแล้วณวันที่เอฟไปคือค่าเงินเท่าไหร่ยี่สิบสี่สองแม่ ยี่สิบสี่สอง ยี่สิบสี่สามฉะนั้นเท่ากับว่าคู่นี้เอฟได้มา สองพันสี่ร้อย นะซึ่งจริงๆมันไม่เต็ม สองพันสี่ร้อย ด้วยเพราะว่าเอ่อวันนั้นน่ะก็เลยซื้อของให้ครบหมื่นเยนใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ tax refund มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วเอฟก็ใช้ไอ้คูปองที่เพจท่องเที่ยวญี่ปุ่นเขาชอบแชร์กันน่ะเออถ้าซื้อครบหมื่นเยนใช้คูปองอันนี้ได้ลด on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยทุกคนคิดไม่ถูกเลยเอาจริงนะใครเก่งเลขคิดให้หน่อย จาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนอ่ะเออก็นะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เออเท่ากับคู่นี้น่าจะได้มาแค่ สองพัน อ่ะแล้วถามว่าเป็นของใหม่ไหมเป็นของใหม่แม่เอาจริง <laughs> ใช่ถามเขาเขาบอกว่าอ๋ออันนี้แบบ this is new <laughs> new มาพร้อมอุปกรณ์ด้วยใช่มีกล่องมีถุงผ้ามีการ์ดครบเลยอันเนี้ยนะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าอย่าดูถูกใช่ บางคนเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีกระแสว่าแบบเฮ้ยดองกิบางอย่างมันแพงนะไปซื้อร้าน local ถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเดินดูดีๆมันมีขุมทรัพย์อยู่ในนั้นทุกคนทุกคนก็แค่ต้องตามหาใช่ คือเอฟอะเดิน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 ไม่ได้คาดหวังหรอกเพราะรู้สึกว่ากระเป๋าหรือ item อะไรใดๆในดองกิมันมันไม่ได้ถูกเนาะเดินเดินอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ยมัน สองพัน กว่าบาทเองหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยถ้ามัน สองพัน กว่าบาทจริงนี่คือต้องเอานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้คุณแฟนยืนเฝ้า <laughs> ใช่เดี๋ยวมีคนมาแย่งให้ยืนเฝ้าอยู่หน้าตู้เลยก็ไปตามหาพนักงาน <laughs> เพื่อมาถามว่ายังไงเงื่อนไขมีอย่างอื่นไหมหรือ เก้าพัน จริงหรือว่าแบบยังไงเป็นของใหม่ไหมอะไรเงี้ยปรากฏเป็นของใหม่แล้วก็ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จริงแล้วก็ลด tax refund ได้จริง on top ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้จริงทุกคนคุ้มมากอันเนี้ยเอาจริงนะ <laughs> คุ้มมาก นะก็เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเป็นการประสบความสำเร็จจากทริปญี่ปุ่นรอบนี้นะคะก็ แต่ว่าใดๆคือน้องมีข้อเสียน้องหนักทุกคนใส่แล้วหูจะยานเออคือแบบถ้าวันไหนแบบออกทั้งวันน่ะอย่างเช่นแบบทำงานเช้ากลับเย็นหรือว่ามีกินข้าวต่อตอนเย็นอะไรเงี้ยคืออย่าได้ใส่มีความปวดหูแน่นอนเออ ถ้าใส่แบบสักครึ่งวันออกไปสยามกลับมาอะไรเงี้ยโอเคนะคะแต่ว่าใดๆคือความสวยคือชนะเลิศไงดูดิแล้วเป็นสี rose gold ด้วยเอาจริงชอบมากชอบมากๆเนาะอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความประสบความสำเร็จของการช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นรอบนี้นะแล้วก็อีกอันนึงที่ ไม่ได้เอามา <laughs> ใช่ลืมหยิบมามันอยู่ในรถอะ <laughs> มันอยู่ในน้องกะทิอ่ะขึ้นรูปให้ดูเป็นอันนี้นะคะน้องเป็นแบบเป็นที่ใส่แว่นเออเป็นที่ใส่แว่นนะคะแล้วเอฟก็เลยซื้อมาใส่ตัวแว่น Chanel ของเอฟนะเพราะว่าแว่น Chanel ของเอฟที่เอฟใช้ประจำเนี่ยเอฟซื้อวินเทจมาเนาะแล้วก็เลยมันไม่ได้มี hard case นะทุกคนมันมาเป็นกล่องกระดาษกับถุงผ้าแทนเออแล้วการที่จะใส่ในถุงผ้าแล้วก็วางไว้ในรถอย่างเงี้ยเอฟก็กลัวแบบนู่นนี่นั่นทับแล้วเดี๋ยวมันพังใช่ไหมก็เลยพยายามหาซองใส่มาตลอดนะคะที่มาปกป้องน้องได้และอันเนี้ยทุกคนเอฟไปได้มาจากตัว Book Off ที่โกเบ ใช่ถ่อไปโกเบเพื่อไปกินเนื้อแล้วก็เห็น Book Off แล้วก็เดินขึ้นไปแบบไม่คาดหวังเพราะว่าเป็น Book Off ที่ค่อนข้างเล็กนะจะออกแล้วเชียก็มาเจออินนี่ขายอยู่เท่าไหร่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เยนใช่ปะวะ ประมาณเนี้ยเออ แปดพัน เก้าพัน เยนอ่ะคือคูณเป็นค่าเงินออกมาแล้วประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะคะซึ่งตัวเนี้ยเอฟเล็งมานานแล้วในร้านเมืองไทยเนอะต่อให้เป็นร้านที่แบบเอฟตามอยู่อะไรเงี้ยก็คือขายแพงกว่านี้ประมาณ สามพัน หรืออะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบถ้าเอาสภาพดีหน่อยก็แตะแบบ สี่พัน ห้าพัน อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันเป็น item ที่ชิ้นใหญ่นิดนึงเนอะเออมันไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะคะก็ แต่ว่าเสียดายอันเนี้ยคือเขาไม่ tax refund ให้เอฟเออเขาบอกว่า tax refund ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เอฟก็เลยแบบว่าเอามาเออยังไงก็เอาเอามานะแล้วก็แบบว่าน่ารักมาก สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะทุกคนอย่าดูถูก Book Off ใช่ อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเวลาไปญี่ปุ่นก็คือต้อง Book Off นะเพราะว่าเข้าไปแล้วจะเจอแบบว่าขุมทรัพย์หลายๆอย่างรอบนู้นอ่ะแบบรอบก่อนโควิดมั้งเอฟไปก็ไปเดิน Book Off เอฟก็ได้สูท Christian Dior มาในราคาแบบว่าเจ็ดร้อยมั้งรู้สึกเออทริปที่แล้วที่เอฟใส่เนี่ยเอฟก็ใส่อันนี้นะคะสูทสีเหลืองตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยน่าเป็นเจ็ดร้อยจาก Book Off ทุกคนเออแล้วก็ได้แบบว่าผ้าพันคอ Burberry มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยเออฉะนั้นน่ะ Book Off เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าไปแบบว่าเสาะหาเออน่าไปเดินน่าไปอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบว่าเจอขุมทรัพย์นะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ชอบมากนะแล้วก็อันสุดท้ายที่ได้มาจากทริปญี่ปุ่นรอบนี้ที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบรนด์นิดนึงเนาะเออพวกของเล่นคงไม่ต้องพูดถึงได้เยอะมาก ได้มาเยอะมากแล้วก็แบบว่าคงแบบว่าอุ้ยเออลืมลืมลืมอันที่จะพูดถัดไปไม่ใช่อันสุดท้ายอันนี้เป็นรองสุดท้ายก็คือเสื้อกอมนี่ ทุกครั้งที่เอฟไปเอฟจะต้องไปซื้อเสื้อกอมที่ญี่ปุ่นทุกคนเพราะอะไรเพราะว่าที่ญี่ปุ่นขายถูกมากทุกคนเอาจริงๆนะเสื้อยืดอย่างเงี้ยอันเนี้ยเสื้อยืดเอฟซื้อเป็นไซส์ผู้ชายเนอะไซส์ L แบบว่าใส่โคล่งๆสบายๆใช่ปะมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เยนนะคะแล้วมันก็จะได้ tax refund ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะตัวหนึ่งอ่ะที่ไทยมันจะขายประมาณเกือบเกือบ สี่พัน ใช่ปะ สามพัน กว่าบาท สี่พัน นะที่ญี่ปุ่นมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ ก็คือถูกกว่าไทยครึ่งครึ่งอ่ะทุกคนแต่ว่ารอบที่ไปที่รอบล่าสุดเนี่ยตัวความเขาเรียกอะไรเหมือนของมันมีให้เลือกน้อยเนอะเออจริงๆตัวขาวเนี่ยเอฟมีแล้วแต่ว่าเอฟมีเป็นหัวใจแดงนะก็เลยซื้อเป็นหัวใจดำ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าแบบจะไม่ซื้อก็แบบรู้สึกเสียดายไงเออพอไปถึงที่นั่นแล้วมันถูกอ่ะเมื่อเหลือพันหกพันเจ็ดอ่ะมันแทบจะแบบเสื้อธรรมดาแล้วอย่างเงี้ยเออคือเดินไปในเซ็นทรัลซื้อเสื้อก็ตัวพันกว่าบาทแล้วอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ รู้สึกว่าถ้าเกิดไปญี่ปุ่นทั้งทีอย่างน้อยต้องได้กอมกลับมาสักตัวสองตัวแล้วรอบนี้ก็ได้มาหนึ่งตัวถ้วน <laughs> ได้มาน้อยมากใช่มันไม่ค่อยมีของให้เลือกอ่ะเออนะคะก็เป็นอีกอันนึงที่ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเวลาไปซื้อที่นู่นนะ ทีนี้อย่างสุดท้ายที่เอฟไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะก็คือนี่คลิปที่แล้วก็แชร์ไปแล้วเนาะจะเป็นแหวน Pandora ทุกคนซึ่ง Pandora ที่เอฟไปซื้อเนี่ยไม่ใช่ Pandora ตามแบบว่า ห้างข้างนอกทั่วไปนะคะเอฟจะไปดูที่ Outlet นะซึ่งที่เอฟไปมันเป็นริงกุ Outlet ก็คือที่ใกล้ๆสนามบินคันไซนั่นแหละแล้วก็ไปจังหวะดีไปเจอช่วงที่แบบเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแล้วแบบลด on top อะไรก็ไม่รู้เอฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะถูกขนาดนี้ตอนแรกคิดว่า ตัววงนิ้วชี้เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ตัววงนิ้วก้อยคือ หนึ่งพัน บาทนะก็คือ สองพันสี่ร้อย สองวงถูกคิดว่าถูกมากแล้วเออแต่พอจ่ายตังจริงเป็ดเสร็จแล้วเอฟจ่ายไปแค่ สองพัน บาทเออ <laughs> ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าเอฟได้แหวนแพนโดล่ามาในราคาวงละพันทุกคนซึ่งมันเป็นช็อปที่ลิงกุเอาเลทนะคะฉะนั้นเวลาใครไป outlet แล้วเห็นแพนโดล่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอฟรู้สึกว่าแพนโดล่าราคาดีกว่า Swarovski นะเออตอนแรกเอฟไปดู Swarovski มาเหมือนกันก็รู้สึกว่าแบบ Swarovski ก็ยังอยู่แบบหลัก สองพัน สามพัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองไปเทียบดูได้ถ้าเกิดใครได้ไปนะก็แต่ว่าอันเนี้ยก็สุดท้ายก็คือไปได้เป็นแพนโดล่ามาทุกคนสองวง สองพัน น่ะเออไม่ซื้อได้หรอแม่ถามหน่อย <laughs> ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละเออ <laughs> นะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่รู้สึกว่าอยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่เป็นเป็นสายแพนโดล่าไปแบบเออไปซื้อแบบเม็ด charm ไปซื้อแบบ stopper หรือแบบไปซื้อสร้อยเส้นใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ได้เลยนะคะพูดเลยว่าแนะนำมากๆสำหรับแพนโดล่าที่ญี่ปุ่นที่ outlet นั่นเองนะ ก็ หมดแล้วแหละของที่ได้มาจากที่ญี่ปุ่นนะตอนแรกจะไปตามหาอันนี้ด้วยนี่เพิ่งได้มาใหม่แต่ซื้อในเมืองไทยตอนแรกจะไปตามหาดินในลูก้าเพื่อซื้อเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเอามาใส่คอมนะตอนแรกจะไปตามหาที่นู่นแต่ว่ามันไม่มีสาขาที่ใกล้เอฟก็เลยไม่ได้ซื้อสุดท้ายมาได้อันนี้จากเมืองไทยนะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดใครได้แวะเป็นดีนในลูก้าเนี่ยก็ลองดูกระเป๋ากระเป๋าเขาดีมากเลยอ่ะเออเอามาใส่แบบคอมไปทำงานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอันนี้ชอบมากเลยนะคะก็ประมาณนี้แหละทุกคนรู้สึกว่าคลิปยาว <laughs> ใช่ ไม่ได้อัดคลิปนานเออมีความเมายาวนะเดี๋ยวขอออกไปกินข้าวก่อนใครชอบอะไรตรงไหนหรือว่ามีคำถามตรงไหนนะคะก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ได้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะและไอ item พวกเนี้ยเนี่ยข้างหลังพวกเนี้ยหรือแบบอะไรก็ตามเนี่ยจะมาทยอยรีวิวให้นะคะเดี๋ยววันนี้จะมีการอัดคลิปอีกสักสองคลิปนะมั้ง <laughs> หลังจากที่เนี่ยตอนนี้อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้ววันนี้ต้องอัดเลยสี่คลิปรัวๆนะคะก็ประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ